จับดูลูก
ป๊าป๊า
ขา
ป๊าป๊า
จับหญ้าแล้วลูก จับหญ้า จับหญ้า
จริง
ไหมคะ
จักรจี้ไหม
จะจี้ไหมคะ
คะ
มาม่า บอกมาม่าสิเป็นไงลูก จับหญ้า อ๋อ นี่ไงจับจับ
อะไรเป็นไง
จับจับ อ๋อเดินหาป๊าป๊าแล้วลูก อ๋อ จับได้ป๊าป๊าดูหน่อยค่ะ ป๊าป๊าถ่ายอยู่ลูก
คะ
<laughs> สนุกไหมลูก
จับแล้วอ่ะ น้องจับก่อนน้องจับนี่ น้องจับก่อน
อ้าวเดินปล่อยมือเอา
ไปมือค่ะ
ปล่อยมือมาก่อนลูกเอาเดิน
มากเลย
หญ้าเหยียบหญ้าเหยียบหญ้า
เดินได้แล้วเนี่ยไหม
เหยียบหญ้าเหยียบหญ้า
ไม่แบบเท้าหนูก็เดิน
ไม่ต้องกลัว เหยียบหญ้าเป็นแล้วอ้าวจับหญ้าด้วย เอาเดินเร็วลูก ไปลุกอึ๊บ มามาป๊าป๊าเร็ว มามาป๊าป๊าเร็ว ยิ้มหวานด้วยสิลูก ยิ้มหวานตบมือด้วย เดินไปด้วยตบมือด้วยยิ้มหวานเดินมา เดินมา เดินมาค่ะ
อลิจ๋าอลิจ๋า
ไหนเขาเดินไหม
อลิจ๋า
อลิสอลิสคะ
ยานไฟฟ้าน่ารัก
อลิสคะ อลิสจ๋า
จ๋า
ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนลูกป๊าป๊าอยู่ไหนคะ ป๊าป๊าอยู่ไหนลูก ตบมือตบมือ clap your hand and smile smile ไม่เอาแล้ว หาตัวช่วยแล้ว เฮ้ยหา ใกล้ไปแล้วลูก
พี่
โอเค bye bye อลิส bye bye ค่ะ bye bye ทางนี้สิลูก
bye bye ทางนี้ค่ะ
ครับอลิส this way this way please
บายป๊าป๊ากันอาจจะ
bye bye <laughs> โอเค โอเค